สวัสดีทุกคนด้วยนะ รู้จักผมหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาดูหน่อยรู้จักผมหรือเปล่า ใช่สิผมมันไม่ดังไง แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วที่เผลอมากดคลิปนี้โดยไม่ตั้งใจหรือว่าตั้งใจก็ตามนะครับผม ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมนะครับผมItzReiSนะครับผม ก็ตอนนี้ subscribe น้อยมากเลยก็ ช่วยกันหน่อยนะ ก็มาเข้าเรื่องกันแบบจริงๆจังๆเลยนะครับผม ก็ใน คลิปนี้เนี่ยที่ผมทำอยู่นะครับผมก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับใน Minecraft Bedrock Edition นะครับผม หรือว่าใครจะเรียก PE ก็ได้มันก็ชื่อเก่านะ <laughs> ซึ่งผมจะแบ่งเป็น part นะครับผมไม่ได้แบบรวมคลิปเหมือนช่องอื่นๆนะครับผมเพราะว่า ผมถนัดที่จะทำเล่นแบบนี้มากกว่านะ โอเคถ้ามีเสียงรบกวนอะไรทำนองนั้นเสียงลม เสียง คีย์บอร์ดเสียงเมาส์ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้มีไมค์แบบตัดเสียงรบกวนนะขออภัยจริงๆนะครับผม โอเคนะ ใน ขั้นตอนแรกเราก็ต้องตัดไม้กันก่อนใช่ปะ เป็นพื้นฐานที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะเหลือใครไม่ตัดไม้บ้าง ไปหาวิลเลจหมู่บ้านวิลเลจอะแล้วก็เขาโดของไม่หมด มันก็ได้เนาะ โอเคได้ละตัดตรงโคนนิดนึงแล้วกันนะผมขี้เกียจตัดละ โอเคได้ละ อู้ มีแกะหรือแพะวะเนี่ยแกะนะครับผม ซึ่งผมได้ลง add-on นับวันไว้ด้วยนะผม คนดูอาจจะสังเกตได้ตรงมุมซ้ายบนนะครับ ซึ่ง add-on นี้ก็ลองไปหาได้ในแบบ YouTube นะผมเขียนว่า Day Counter นะ โอเคผมจะทำ pickaxe ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะได้ขุดหินได้นะฮะโอเค pickaxe มาเลย1อันนะครับผมโอเคขุด ผมขุดมาได้8อันแล้วนะฮะก็สามารถทำ furnace ได้เลยเนาะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า part แรกผมจะเล่นได้ไปไกลสักแค่ไหนเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ ยอมรับเลยนะครับผมว่าผมไม่เคยเล่น Minecraft แบบ จบเกมมาแบบฆ่า Ender Dragon ได้เลยนะยอมรับเลยนะ เล่นมาก็หลายปีอยู่เหมือนกันอะแต่ว่าก็ไม่เคยจะฆ่าได้สักทีนะผม แบบเล่นหาของเองไปตีมังกรเองแบบนั้นไม่เคยนะผม ส่วนใหญ่ก็จะเล่นแต่พวกมินิเกมนะ เพราะว่าผม <laughs> ไม่ค่อยชอบที่จะเล่นแบบนี้เท่าไหร่ก็ ช่วงนี้มันมีกระแสแบบเล่น Minecraft 100วันใช่ไหมล่ะผมก็อยากลองทำบ้างนะแล้วก็เป็นการ challenge ตัวเองด้วยนะ ว่าผมสามารถจบเกมได้ภายใน100วันหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็กลัวๆเหมือนกันว่าผมจะจบเกมไม่ทัน100วันนะครับผม คนดูอย่าเพิ่งขัดใจกันนะ ขอร้อง เพราะผมก็เล่นเอาชีวิตรอดไม่บ่อยนะครับ เล่นแต่มินิเกมนะ ถ้าสไตล์การเล่นมันขัดใจใครก็ขออภัยนะ ผมจะใช้จนกว่าไอ้ pickaxe ไม้จะหมดนะ แล้วค่อย craft เป็นอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับผม พังเรียบร้อยฮะ โอเค พอของพังแล้วนะครับ ผมก็จะทำสิ่งของที่มีชื่อว่า furnace นะฮะ อุ้ย ลืมไป นี่เอามา1อันนะครับผม ผมก็อาจจะสร้างบ้านบริเวณนี้แหละนะ โอเคนะครับผม ถ้ามันมีข้อความเด้งอะไรมา ผมก็จะเบลอเซ็นเซอร์ไว้นะ ผมก็ต้องขออภัยสำหรับข้อความเหล่านั้นด้วยจริงๆนะ ผมไม่ได้ไปปิดไว้นะ ก็ part ต่อไปผมก็จะไปปิดไว้ให้แล้วกันนะครับผม เรามาตัดไม้กันต่อดีกว่านะครับ เพราะไม้ตอนนี้เราก็ยังมีน้อยอยู่เลยนะ แล้วก็แบบ Minecraft Survival 100วันเนี่ยนะ ผมก็จะพยายามลงให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับผม แล้วก็จะลงถี่ที่สุดเท่าที่จะลงถี่ได้นะครับผม ไอ้ Minecraft เอาชีวิตรอดเนี่ยนะ ส่วนอยากให้ทำอะไรนอกเหนือจากเอาชีวิตรอดเล่นอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรเหมือนกันนะ Minecraft คอนเทนต์ในการทำมันก็ <laughs> อย่างที่ทราบนี่แหละครับ คอนเทนต์มันไม่ได้เยอะเลยนะ ที่จะทำ ไม่จริงมันก็เยอะแหละ แต่ผมก็คิดไม่ออกแหละ ตามตรงนะ ก็เสนอกันมาได้นะครับผม ก็อยากลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ อะไรที่ผมพอทำได้ผมก็จะทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็จะพิจารณานะครับ นะ โอเค ผมทำฐานไว้ก่อนดีกว่านะ อันนี้ผมแบ่งไว้ก่อนนะฮะ ประมาณนี้ คือของผมมันคลิกขวาไม่ได้นะ ถ้าคลิกขวามันก็จะสะดวกกว่านี้นะครับผม แบ่งของจะสะดวกกว่านี้นะ โอ้ มีฐานพอดีเลยนะด้านบน โอ้ ตกนะฮะ ก็ได้ฐานมาจำนวนเท่านี้นะครับผม นี่ไงมีฐานอีกแล้วนะ อันนี้ไบโอมอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะอย่างที่ผมบอกไปแหละ ผมเล่นแต่มินิเกมนะ พวกsurvival อะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่ เลยบ้านตัวเองเฉย นะฮะ ได้ถ่านมาแล้วนะฮะ ผมลืมเอาถ่านมาเผาต่อเลย โอเค ผมมีขวานอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องทำดาบนะครับ มันก็ใช้ฆ่าสัตว์ได้เหมือนกันนะ คืนแรกผมอาจจะนอนเลยนะ บางคนก็หาแร่อะไรพวกนี้ไปนะฮะ แต่ผมก็จะนอนเลยนะครับผม เพราะว่าจะได้ทำอะไรต่อพรุ่งนี้นะฮะ ไม่รู้สิก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม ผมจำได้นะว่าเมื่อกี้มีแกะอยู่เยอะนี่นะ ไปไหนหมดแล้วเนี่ย เจอวัวก็ฆ่าวัวไปก่อนก็แล้วกันนะ ในช่วงแรกผมจะไม่ทำฟาร์มก่อนนะ ผมฆ่าสัตว์อะไรพวกนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็หาซีดไปด้วย ได้ปลูกข้าวนะฮะ ว้าแย่จัง ผมหา เอ้ย เจอแล้ว ผมน่าจะหาขนแกะไม่ทันแน่เลยนะ เนี่ย ขาดอีกแค่อันเดียว แกะมันไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่เยอะนะครับผม น่าจะรีสปาวไปหมดแล้วเนาะ นี่แหละฮะ บ้านของผม อาจจะเป็นบ้านถาวรก็ได้ ก็ไม่รู้ อ่านนะ เพราะว่าผมก็เป็นคนสร้างของอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะฮะ ก็ตามที่บอกนั่นแหละ เล่นแต่ PVP แบบ Skywars แล้วพวกนั้นนะ โอเค ปักทอชไปนะครับผม ผมกะว่า ขยายพื้นที่หน่อยนะ รู้สึกอึดอัดยังไงไม่รู้ แล้วก็ add-on นับวันของผมเนี่ยนะ ที่ผมได้ลงมาเนี่ย มันจะนับเป็นวันถัดไปทุกๆเที่ยงคืนนะครับผม หมายถึงเที่ยงคืนในเกมนะ Midnight อะ ขุดไปทางนี้จะเจอน้ำหรือเปล่านะ ก็เสียวๆเหมือนกันนะ เพราะว่าด้านนอกทางไปทางนี้เหมือนจะเจอน้ำอะนะ ผมจะขุดลงไปด้านล่างแบบนี้นะฮะ ผมขอจัดระเบียบของดีกว่านะ ได้ละประมาณนี้ ก็หวังว่าจะเจอเหล็กนะในคืนแรกอ่ะนะ ก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า โอเคนะผม pickaxe ของเราพังไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมจะขึ้นไป craft pickaxe เพิ่มนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกไอ้คลิป survival แบบนี้ผมอาจจะมีเล่น รอบนอกบ้างนะ อาจจะไม่ได้ทำคลิปทุก วันนะครับผมแบบทุกวันในเกมอะนะ อาจจะหายไปสักวันสองวันบ้างนะผม แต่ว่าผมก็จะแจ้งการอัปเดตนะครับผมว่าผมได้ทำอะไรไปบ้างนะครับผม ในระหว่างที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะ pickaxe ครับยังไงแล้วนี่ลืมแล้ว อ๋อใช่ครับ stick ก่อน โอ้ยดูโง่จังเลยผม ผมจะ craft มาทั้งหมด2อันนะฮะ ที่เหลือก็ craft torch ไปนะครับ เหมือนถ่านผมจะหมดหรือเปล่านะ ถ่านผมหมดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ผมต้องการไม้เพิ่มอะนะ ก็ค่อยขุดพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม สติ๊กไม่พอก็คราฟเพิ่มนะผม ผมจะทำ กองไฟนะผม แคมป์ไฟอะนะ ก็ แปะโง่ๆแบบนี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็เอาเนื้อที่ผมฆ่าได้เมื่อกี้นะ มาใส่เอานะฮะ แท็บ แล้วก็ รออาหารสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมทำกล่องไปเลยดีกว่านะ เก็บของไป เพราะว่าลงไปลึกๆเรื่อยๆก็ต้องเจอของอะไรมากขึ้นอีกนะ เดี๋ยวมันจะรกตัวเปล่าๆนะครับผม วางตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค เก็บของที่ไม่จำเป็นเข้าไปก่อนนะฮะ นี่ ไก่เก็บไปก่อน แซปลิง โอเค ที่เหลือยังจำเป็นอยู่นะฮะ โอเค เนื้อของผมเสร็จแล้วนะ ขวานก็เอาไปด้วยดีกว่านะผมเผื่อเจอ monster นะ ก็เอามาสับหัวพวกมันได้นะฮะ กินเนื้อสักนิดหนึ่งนะครับผม ผมก็จะขุดไปให้ลึกเท่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ถ้าเจอถ้ำก็ ดีนะฮะ เจอถ้ำก็ดีเลย เจอพอดีเลยนะฮะ อู้เจอเหล็กเยี่ยมไปเลย สุดยอดนะฮะ เหมือนจะเป็นเลวีนะครับผม เลวินในถ้ำอะนะ เดี๋ยวผมขยาย ทางก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมลืม ผมเป็นคนขี้หลงง่ายด้วย ของใกล้ตัวยังหาไม่ค่อยเจอเลย มีน้ำนะฮะ ปักไฟสักหน่อย ผมจะสำรวจทางนี้ก่อน เป็นเลวีน เลวีนก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งนะ ไม่รู้แบบเหวในถ้ำแบบนี้เขาเรียกเลวีนหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้นะฮะ ใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะผม ก็หวังพึ่งคอมเมนต์อยู่นะฮะ ความรู้จากคอมเมนต์ ผมมั่นใจว่าคนดูมีความรู้มากกว่าผมอยู่แล้วนะผมเล่นใน Minecraft 1.17 นะฮะ ก็มันเป็นการอัปเดตถ้ำนะฮะ อัปเดตแร่เกี่ยวกับอะไรพวกนี้มานะฮะผม ถ้ำก็จะซับซ้อนยิ่งขึ้น ซึ่งโดยเดิมอยู่แล้วผมก็เป็นคนขี้หลงตามที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่วันนะผม ในการออกจากถ้ำนะ ถ้าผมสำรวจลึกๆเกินไปอะนะก็ได้ฐานมาจำนวนหนึ่งแล้วนะฮะผม เหล็ก ผมคิดว่าเวอร์ชันนี้ผมได้ลองเล่นก่อนหน้านี้ไปแล้วนะ ผมรู้สึกว่าเหล็กเนี่ย หาง่ายขึ้นเยอะนะฮะ ไดมอนด์หายากกว่าเดิม ค่อนข้างเยอะเลยนะ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ความคิดความรู้สึกของผมนะฮะ ส่วนตัวนะครับ ย้ำว่าส่วนตัวนะ ผมหาเพชรเจอยากมากนะฮะ ในไม่หมายถึงไม่ได้หมายถึงในคลิปนี้นะผมหมายถึงก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนะ ผมก็ได้ลองเทสนิดๆหน่อยๆแล้วแหละ โอเค ก็เผาเหล็กไปนะฮะ ได้ยินเสียงแกะนะฮะ นี่ไง ผมว่าผมไม่ฆ่าแกะดีกว่านะ รอเหล็กเผาเสร็จนะครับผม ผมก็จะเอากรรไกรนะครับผม ตัดขนแกะนะ โอเค ได้มาเยอะเลยทีเดียวนะ ผมเห็นฟักทองนะฮะ อาจจะทำไร่ฟักทอง ฟาร์มฟักทอง อะไรแบบนั้นนะฮะ ปักท็อตไว้ก่อนนะฮะ ทางค่อนข้างอันตรายเลยนะ โอเค ก็ไหนๆเจอถ่านแล้วก็ขุดไปก่อนนะ ช่วงนี้เรายัง จนถ่านอยู่ แต่อีกสักพักก็น่าจะรวยถ่านนะฮะ แล้วก็แพะเนี่ยมันทำอะไรได้อะครับ ผมอยากรู้นะ มันทำอะไรได้มั่งนะ ก็คนดูที่มีความรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ผมอยากรู้มากเลยนะ อยากรู้จริงๆเลยนะว่าแพะมันทำอะไรได้ เพราะว่าพอเราฆ่าแล้วมันก็เหมือนจะไม่ drop ของนะ เดี๋ยวผมลองฆ่าดีกว่านะ ก็มันไม่ drop ของนะ นอกจาก XP นะครับผม ผมอยากรู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรมั่งนะ ไอ้แพะเจ้าแพะตัวนี้นะ เห็นเหล็กเลยนะ แบบ เห็นแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจยังไงไม่รู้เห็นเหล็กมาจำนวนนี้นะ ก็ผมจะทำอุปกรณ์เหล็กนะครับผม อุปกรณ์เหล็กนะฮะ ไม่ใช่อุปกรณ์แบบนั้นนะฮะ อุปกรณ์ ขุดเหมืองนะ ขุดแร่ ก็ ทำนองนี้นะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะ สำรวจ ผมคิดว่าน่าจะไปสำรวจด้านนอกคืนนี้นะครับผม ผมก็อยากจะไฟกับ monster อยู่นิดนึงนะ ไม่รู้จะทำอะไรไง ผมก็กลัวหลงในถ้ำด้วย ก็เอาเป็นว่าสู้กับ monster ดีกว่านะคืนนี้ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะครับผม โอเค ผม spawn point ไว้แล้ว โอเค ได้เหล็กมา 25 ก้อนนะฮะ ผมจะทำเจ้านี่ก่อนนะครับผม เสื้อเกราะมานะ เอาตามความจำเป็นนะผม กางเกงนะฮะ โอเค ประมาณนี้แหละมั้งนะ แล้วก็ โล่ไม้นะผมคิดว่าโล่มันก็จำเป็นนะฮะสำหรับผมในตอนนี้นะครับ โอเค ส่วนอุปกรณ์เหล็กของอะไรเหลือที่เหลือเนี่ยก็เก็บไปนะครับผม ทำดาบไปเลยดีกว่านะครับผม จะได้ไม่ต้องเกี่ยงกับเจ้าขวานอยู่นะครับผม โอเค วางท็อตด้วยนะ ทำให้พื้นที่ที่ผมอยู่สว่างไสวนะครับผม จะได้ไม่มี monster มาเกิดนะฮะ แล้วก็เจอศัตรูตัวแรกของผมแล้วนะครับผม ซอมบี้นะ แตก ระหว่างทางก็เก็บซีดไปนะ แล้วก็เจอน้องเขียวนะ ก็ไม่อยากจะไปยุ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวตายขึ้นมานะ โอเคได้ละ โอ้ เจอซอมบี้ใส่ชุดเกราะด้วยนะ เจอซอมบี้3ตัวนะครับผม ก็ฆ่าไปได้3ตัวนะครับผม โอเค ผมสำรวจแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม โอเคนะฮะ ระหว่างทางผมเจอน้องเขียวดักที่บ้านนะครับผม โอเค เกือบไป ผมเข้านอนก่อนดีกว่านะ อันตรายซะแล้วสิ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็เวลาของผมมันหมดแล้วนะ ก็ EP หน้าอาจจะมีเวลามากกว่านี้นะครับผม ก็สำหรับ ขออภัยสำหรับความสั้นของคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมก็ นะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ก่อนไปนะผมคำคมสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ มีดครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย